กระทรวงการต่างประเทศตรวจสอบเพิ่มเติมกรณีกองกำลังกัมพูชายิงอาวุธเข้ามาในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหายึดครองและปฏิบัติการทางทหารในหลายพื้นที่ของกัมพูชา
นายนิกรเดชพลางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยถึงกรณีที่กองกำลังกัมพูชายิงอาวุธเข้ามาในพื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีส่งผลให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายนั้นฝ่ายไทยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นอย่างเต็มที่และไม่ได้ใช้อาวุธกลับแต่ทางกระทรวงการต่างประเทศได้ออกแถลงการประณามการกระทำดังกล่าวและติดต่อไปยังฝ่ายกัมพูชาโดยทันทีเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงตามถ้อยแถลงร่วมหรือ Joint Statement ที่ทั้งสองฝ่ายได้ลงนามร่วมกันซึ่งล่าสุดฝ่ายกัมพูชาได้มีหนังสือชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเหตุระเบิดของกระสุนที่ตกค้างอยู่ในกองขยะพร้อมทั้งได้แสดงความเสียใจต่ออุบัติเหตุครั้งนี้ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อไม่ให้เกิดเหตุขึ้นอีกในอนาคต
ล่าสุดฝ่ายกัมพูชาโดยภูมิภาคทหารที่สี่นะครับและกระทรวงการต่างประเทศกัมพูชาได้มีหนังสือถึงฝ่ายไทยชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นเหตุระเบิดของกระสุนชนิด ดี เค แซด นะครับที่ตกค้างอยู่ในกองขยะพร้อมทั้งได้แสดงความเสียใจต่ออุบัติเหตุครั้งนี้ฝ่ายไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการดำรงช่องทางสื่อสารโดยตรงทั้งในส่วนกลางและในระดับพื้นที่อย่างเช่นในกรณีนี้นะครับจะช่วยให้สามารถตอบสนองต่อเหตุการณ์เร่งด่วนได้อย่างทันท่วงทีเพื่อลดความตึงเครียดและความเสี่ยงที่จะเกิดการปะทะกันซึ่งก็สอดคล้องกับเจตนารมณ์ที่จะมุ่งหาทางออกร่วมกันโดยสันติวิธีนะครับ
ส่วนกรณีที่ฝ่ายกัมพูชาประท้วงว่าฝ่ายไทยได้เข้ายึดครองและปฏิบัติการทางทหารในหลายพื้นที่ของกัมพูชานั้นไทยขอปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลของฝ่ายกัมพูชาพร้อมเรียกร้องให้กัมพูชายุติการเผยแพร่ข้อกล่าวอ้างดังกล่าวโดยทันทีส่วนความชัดเจนของการจัดประชุม เจ บี ซี ไทยกัมพูชาจะต้องรอจนกว่าการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปจะแล้วเสร็จโดยฝ่ายไทยจะเสนอวันจัดประชุม เจ บี ซี พร้อมร่างระเบียบวาระการประชุมให้ฝ่ายกัมพูชาได้รับทราบต่อไป ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงาน